เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนที่เก่งมากๆ ในแต่ละวงการ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาศิลปิน หรือนักธุรกิจ เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันคำตอบอาจจะไม่ใช่แค่พรสวรรค์หรือโชคช่วยนะครับ แต่มันมีรูปแบบบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งวันนี้เราจะมาถอดรหัสรูปแบบนั้นไปพร้อม ๆ กัน คือความเป็นเลิศเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีแบบแผน มีรากฐานที่ชัดเจนและเป็นระบบมากๆ ซึ่งเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าพิมพ์เขียว ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ พิมพ์เขียวในที่นี้ก็เหมือนกับแบบแปลนสร้างบ้านเลย มันคือแผนที่เป็นระบบที่จะพาเราไปให้ถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว อาชีพการงาน หรือแม้กับโปรเจกต์ใหญ่ๆ เพื่อสังคมก็ตาม โอเคครับ มาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นของพิมพ์เขียวดีๆ ทุกอันเนี่ยมันคือการเข้าใจระบบพื้นฐานที่มันทำงานอยู่ให้ได้ก่อน แล้วก็คงไม่มีระบบไหนที่จะพื้นฐานไปกว่าร่างกายของคนเราอีกแล้วละครับ ดูอย่างระบบย่อยอาหารนี่สิครับ ทุกขั้นตอนที่เราเห็นตั้งแต่ปากไปจนถึงลำไส้เนี่ย มันคือส่วนประกอบในพิมพ์เขียวพื้นฐานของร่างกายเราเลยนะ การเข้าใจแผนที่นี้แบบทะลุปรุโปร่งเนี่ยแหละครับ คือจุดสตาร์ทของบรรดาผู้เชี่ยวชาญ ที่จะเอาไปต่อยอดเพื่อดูแลสุขภาพของผู้คน พอเข้าใจระบบพื้นฐานแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเห็นภาพเลยว่า ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาเนี่ยเขาก็เอาความรู้นี้ไปสร้างพิมพ์เขียวของตัวเอง ที่มีเป้าหมายต่างกันไปเลย อย่างนักฉุกเฉินการแพทย์ พิมพ์เขียวของเขาก็คือทำยังไงก็ได้ให้รักษาชีวิตคนไว้ให้ได้ ในขณะที่ฟิตเนสโค้ชพิมพ์เขียวของเขาคือการดึงศักยภาพนักกีฬาออกมาให้ถึงขีดสุด แล้วรู้ไหมครับว่าพิมพ์เขียวพวกนี้มันละเอียดขนาดไหน ดูตัวเลขนี่สิครับ เจ็ด เจ็ด นี่คืออะไร มันคือจำนวนมื้ออาหารต่อวันที่นักโภชนาการการกีฬาอาจจะต้องออกแบบให้นักกีฬาระดับโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สามมื้อนะ แต่เป็น เจ็ด มื้อที่คำนวณมาเป๊ะๆ นี่แหละครับคือตัวอย่างของพิมพ์เขียวที่ลงลึกในทุกรายละเอียด เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด จากเรื่องร่างกาย คราวนี้เราลองมาดูในมุมของอาชีพกันบ้างดีกว่าว่า แนวคิดพิมพ์เขียวเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนความชอบ ความหลงใหล ให้กลายเป็นอาชีพที่ประสบความสำเร็จได้ยังไง จุดเริ่มต้นของหลาย ๆ คนก็เป็นแบบนี้เลยครับ คืออาจจะเริ่มจากความไม่แน่ใจด้วยซ้ำ แต่เชื่อไหมคะว่า ความชอบ ความหลงใหลเนี่ยแหละ มันคือพิมพ์เขียวฉบับร่างแรกสุดเลย หลายคนอาจจะคิดว่างานอาร์ตเนี่ยมาจาก feeling ล้วนๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันมีพิมพ์เขียวที่เป็นระบบซ่อนอยู่ ตั้งแต่การหาไอเดีย สเก็ตช์ปั้น ไปจนถึงลงสี ทุกอย่างมีขั้นตอนของมัน ซึ่งนี่แหละครับคือพิมพ์เขียวของความสร้างสรรค์ มาดูอีกหนึ่งโลกสร้างสรรค์กันบ้างครับ กับคำพูดที่น่าสนใจมากจากนักแต่งเพลงที่เขาบอกว่า ลองดูสองอาชีพนี้สิครับ นักแต่งเพลงกับผู้ประกาศข่าวการเงิน ดูเผินๆนี่คนละขั้วเลยนะ แต่เชื่อไหมครับว่า แก่นของมันเหมือนกันเป๊ะเลย คือต้องหาข้อมูล วางโครงสร้าง แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้เกิดผลงานออกมา นี่เป็นข้อพิสูจน์เลยครับว่า หลักการพิมพ์เขียวเนี่ย มันใช้ได้กับทุกสายงานจริง ๆ โอเคครับ จากเรื่องของคน เรื่องของอาชีพ คราวนี้เรามาขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ คือการเอาพิมพ์เขียวที่เป็นระบบเนี่ย มาใช้สร้างผลกระทบดีๆ ให้กับสิ่งแวดล้อมและชุมชนของเรา สี่ร้อยห้าสิบ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา นี่คือจำนวนปีนะครับ ที่ถุงพลาสติกแค่ใบเดียว ใช้เวลาย่อยสลายตามธรรมชาติ นานกว่าชีวิตคนเราหลายช่วงอายุคนเลยทีเดียว นี่คือความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมที่มันใหญ่มากจริง ๆ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง หนึ่งในพิมพ์เขียวที่น่าสนใจมากก็คือ Upcycling ครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากขยะที่หลายคนมองว่าไร้ค่า ให้กลายเป็นของที่มีค่ามากกว่าเดิมซะอีก นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับ พิมพ์เขียวง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ที่เรียกว่าธนาคารขยะในโรงเรียน กระบวนการสี่ขั้นตอนที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การลดขยะนะ แต่มันคือการปลูกฝังพิมพ์เขียวเรื่องความรับผิดชอบ และความรู้ทางการเงินเบื้องต้น ให้กับเด็กๆ ไปในตัวเลย เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ อาชีพ หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อม หัวใจสำคัญที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ก็คือกระบวนการที่เป็นระบบนี่เอง มันคือการเปลี่ยนเรื่องที่ดูซับซ้อนวุ่นวาย ให้กลายเป็นสเต็ปง่ายๆ ที่ใครๆ ก็ทำตามได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของพิมพ์เขียวทั้งหมด มันจะออกมาเป็น สี่ ขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้เลยครับ คือ หนึ่ง. เรียนรู้ระบบให้เข้าใจถ่องแท้ สอง. สร้างแผนการที่ชัดเจน สาม. ลงมือทำจริง และ สี่. คอยปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แค่นี้เลย และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อก็คือ เมื่อเรามีเครื่องมือที่เรียกว่าพิมพ์เขียวอยู่ในมือแล้ว พิมพ์เขียวฉบับต่อไป ที่จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มันจะเป็นพิมพ์เขียวเกี่ยวกับอะไร